สุภาษิตพระร่วงบทหนึ่ง แสดงเอาไว้ว่าปลูกไมตรีอย่ารู้ร้าง สร้างกุศลอย่ารู้โรย วันนี้ขอให้กำลังใจทุกท่านในการปลูกพืชไมตรีนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อถึงวันพืชมงคล ก็จะนึกถึงสิ่งที่เป็นมงคลของเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และการได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลทั้งหลายในการปลูกในการสร้างสรรค์เพื่อการเกษตรกรรมต่อไปนะครับ แต่ในทางจิตใจนั้นยังมีพืชชนิดหนึ่งเรียกว่าพืชไมตรี สามารถที่จะปลูกเพาะ สร้างสรรค์ทำให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นในสังคมได้นะครับ ไมตรีนี้ก็คือเมตตาธรรมนั่นเอง พุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งแสดงเอาไว้ว่า ทะทังมิตานิคันธติ แปลว่าผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ แปลว่าการที่แสดงไมตรีต่อกันแสดงความรักความปรารถนาดีต่อกันผ่านการให้เป็นการผูกมิตรหรือเชื่อมสัมพันธไมตรีต่อกัน มีบทธรรมบทหนึ่งที่เรียกว่าสังคหวัตถุ เป็นหลักธรรมที่เป็นพื้นฐานแห่งการสงเคราะห์กันหรือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะต้องเจือจานแบ่งปันกันมีอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการให้เรียกว่าทาน เรื่องที่2เรื่องของการพูดเรียกว่าปิยวาจา เรื่องที่3เรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์เรียกว่าอัตถจริยา เรื่องที่4เรียกว่าการวางเนื้อวางตัวได้เสมอต้นเสมอปลายไม่ถือเนื้อถือตัวเรียกว่าสมานัตตา หรือที่หลายท่านอาจจะจำง่ายๆว่า มีน้ำใจแบ่งปันสร้างสรรค์วาจามีจิตอาสาไม่วางท่าจนเกินงาม คนที่มีลักษณะนิสัยอย่างนี้ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักถือว่าได้หว่านพืชไมตรีไว้ในดวงใจของทุกๆคน หากจะนึกทบทวนดูว่าเรารักใครชอบใครเพราะเขามีนิสัยอย่างไรก็ต้องย้อนไปดูคุณธรรมทั้ง4ข้อนี้ คนที่มีลักษณะนิสัยอย่างนี้แหละคือคนที่ปลูกพืชไมตรีไว้ในดวงใจนะครับเพราะฉะนั้นเมตตาธรรมเป็นคุณธรรมที่สามารถสร้างสรรค์ไมตรีจิตมิตรภาพได้โดยเอาใจเขามาใส่ใจเราเป็นคุณธรรมสำคัญในทุกสังคม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านร่วมกันปลูกพืชไมตรีไว้ในดวงใจทบทวนอีกครั้งนะครับมีน้ำใจต่อกันสร้างสรรค์วาจามีจิตอาสาไม่วางท่าจนเกินงาม สวัสดีครับ